หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮาลาบาลาครอบคลุมถึงยะลานราธิวาสมาเลเซียยิ่งใหญ่มาก
เข้าถึงไหมวะเนี่ยวันที่ว่าเป็นน้ำตกจิ้งจกมันคืออันเล็กเนี่ยไป เลาะเข้าไปซึ่งต้องขอบคุณในเด็กขับเรือคนนั้นมากโอ้โหเก่ง
เอาจริงๆนะในใจนะมึงอย่าเข้านะมึงอย่าลงไม่ได้นะถ้าลงได้กูต้องเดินขึ้นอีกแน่นอนเลย เสือกเข้าไปถึงอีก
แล้วเรารู้สึกว่าถึงแล้วนะฮาลาบาลาต้องไป
โดดลงเลย ผีเสื้อมีผีเสื้อ
เจ๋งอะ
ลื่นไหม
ไม่เลื่อนไม่เลื่อนสบายเลย มัน
สวยไหมสวยมากนะ
อืมน้ำตกจิ้งจกต้องกวักน้ำที่ฮาลาบาลาล้างหน้าหน่อยสัญชัยด้วยนี่
เย็นไหม
แจ๋วเลยถ้าเย็นเลย unseen เลยนะ unseen
เห็นไหมมัน
ที่
unseen อ่ะมันไม่ไม่ค่อยมีใครเห็นอ่ะ
เหมือนเออ